88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับผม วันนี้ผมมามีตัวนี้มาให้ดูนะครับผมเป็น ABU AMBASSADEUR 30 นะครับผม จริงๆมันมีรุ่นอยู่นะเป็นอะไรนะ IGFA นะครับซีรีส์นะครับเป็น ABU AMBASSADEUR IGFA Series นะครับตัวนี้เป็นรุ่น 30 นะครับ ถ้ารอกรุ่นนี้มันจะมีผลิตออกมาด้วยกันอยู่ 3 เบอร์นะครับ มีเบอร์12 20 แล้วก็ 30 นะครับ12 กับเอ้ยไม่ใช่โทษทีนะครับ20 กับ 30 นะครับ มันจะเป็นตัวไซส์ที่เท่ากันเลยนะครับ ก็คือขนาดประมาณ 4O นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว 20อะครับ หน้ามันจะแคบตัวนี้เป็นตัว 30 นะครับ หน้ามันจะกว้างนะครับผม นะครับ ถ้าตัว 20 กับ 30 นะครับ มันจะเท่ากันเลยนะครับ ประมาณ 4O นะครับ แล้วก็ตัว 12 เนี่ยมันจะเป็นรอกไซส์เล็กเลยนะครับ เป็นรอกแบบตกหน้าดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เบรกก็จะไม่ใช่เป็น level มันก็จะเป็น star drag นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับเป็นรอกที่ผลิตนะครับในช่วงถือกำเนิดดีกว่า ถือกำเนิดมาในช่วงปี 1975 ถึงปี 1985 นะครับ นะเขาบอกเลยว่านะครับเป็นรอกที่ ดีที่สุดของ ABU นะครับของรุ่นนี้เลย แล้วก็เป็นยุคแรก ๆ ที่ ABU เริ่มมาผลิตเบรกแบบเลเวลนะครับ ส่วนใหญ่ ABU จะผลิตเบรกเป็น star drag ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นยุคแรก ๆ ของเขาเลยนะครับ ที่ผลิตเบรกเป็นเลเวลนะครับ เป็น level drag แบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยผลิตเบรกแบบนี้อีกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะ เนื่องจากไม่ประสบความสำเร็จกับรุ่นนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะ ก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะ ใต้คลิปได้เลยครับผม นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ วางจำหน่ายนะ ใน ปีที่วางจำหน่ายปี 1977 นะครับ ออกแบบปีที่เริ่มคิดค้นผลิต 1975 นะครับ แล้วก็ABU 20 20 นี่รู้สึกว่าจะประมาณปี 1982 นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเขาบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ ใช้เวลาในการออกแบบนะครับ หลาย หลายร้อยชั่วโมงมากๆ แล้วก็ใช้เงินหลายพันปอนด์นะครับ ในการพัฒนานะครับ พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับผมนะ ตัวฝาข้างเนี่ยจะเป็น ใยแก้วนะครับใยแก้วแล้วก็เคลือบด้วยทองเหลืองหรือทองแดงไม่แน่ใจนะครับ แต่มันเคลือบนะครับ ก็คือมันจะแข็งแรงมากเลยนะครับ ตัว เฟรมนี่จะเป็นสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ตัว spool เนี่ยเป็น เหล็กแล้วก็เคลือบชุบด้วยโครเมียมอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ แต่ที่อ่านมาเขาบอกว่าตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ บางเจ้าก็บอกว่าตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ผมก็อันนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นที่จับดูเนี่ยมันหนักมากนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหล็กซะมากกว่า แล้วก็ไปชุบนิกเกิลอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะฮะ นะครับผมดูดีไซน์นะครับ ระบบเบรกนะครับผม นะตัวนี้นะครับมันจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ทั่วไปเลยครับ เหมือนกับรอกที่มีเลเวลทั่วไปเลยนะครับ ก็คือดันมาสุดมันจะติดตรงนี้นะครับ ก็ต้องกดแล้วก็ดันไปอีกนะครับผมนะชุดนี้มันก็สามารถปรับได้นะครับ ไขควงแล้วก็ปรับตั้งจากจะได้ให้มันเบรกมันอยู่ระดับไหนแค่นั้นเองนะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงจะเป็นแบบกระเดื่องนะครับ ปรับลงแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือคลิกเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งหน่วงนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาดีไซน์คิดวิเคราะห์มาอย่างยาวนานแยบยลมากๆนะครับ ก็คือเขาจะไม่ให้ใช้แบบ ประแจช่วยในการถอด service อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ เขาจะทำให้ง่ายที่สุดนะครับ โดยการหมุนที่เจ้าตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับ ถอดตัวนี้ออกตัวหนึ่งนะครับ ฝาข้างก็จะหลุด spool ก็จะหลุด แล้วก็สามารถถอดได้ทั้งชุดเลยนะครับผมนะ นี่คือการดีไซน์ของเขานะในยุคปี 1970 นะครับ ประมาณนั้น นะฮะ เป็นงานหนักนะครับ รอกตัวนี้นะครับ เบอร์ 30 นี่น้ำหนักอยู่ที่ 1,350 กรัม หรือ1โล3นะครับ แล้วก็เบอร์ 20 นะครับ หนักที่ 1,300 กรัมนะครับ จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ น้ำหนักต่างกันเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ความจุสายเนี่ย ตัวนี้ได้ 550 เมตร หน้าตัดอยู่ที่ 0.45 นะครับผม แล้วก็ตัว 20 ได้ 375 เมตรนะครับ ความจุสายของเขานะฮะ สังเกต clamp lock ก็จะมีหูไว้สำหรับคล้องสาย safety นะครับผมนะ ใครที่ยกตัวนี้นี่ผมยกแค่ยกโชว์กล้องนี่ผมยังเมื่อยเลยนะฮะนะก็ต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับ เอาไว้อัดงานหนักอย่างเดียวนะครับ ระบบเบรกแน่นและดีมากนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ยังพอหากันได้นะครับ แต่ว่าราคาก็จะอยู่หมื่น up นะครับผมนะ อย่างเช่นตัวนี้ก็หมื่นกว่าเหมือนกันนะครับ ยังพอหากันได้รุ่นนี้เขาจะมีกระเป๋าหนังมาให้ด้วยนะครับ กระเป๋าหนังเป็นแบบหนังสะพายนะครับผมสวยๆเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ งานเก่าที่คลาสสิกและสวยงามแล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับผมนะ ถ้าท่านมีทุนก็จัดไปครับผมนะสะสม นะครับสวยๆนะฮะสภาพนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ เห็นไหมครับ สวยๆเลยนะฮะ ดีไซน์เห็นไหมครับ ทุกนี้นะทุกที่นะครับ เขาจะมีให้หยอดน้ำมันเนี่ยช่อง service นะครับ นี่ก็ด้วยนะครับ ช่อง service น้ำมันนะฮะ แล้วมันจะมีอยู่ตรงนี้อีกที่กระเดื่องนี่นะครับ หยอดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เปิดฝาหยอดนะครับ พวกนี้ก็เปิดฝาหยอดได้ นะครับผมนะ มีตัว เกาะสลิงนะครับ EP นี้ก็ พยายามหาข้อมูลมาให้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าตรงไหนไม่ครบถ้วนหรือตกหล่นไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมหรือท่านไหนมีความรู้ก็เสริมก็แชร์กันได้นะครับผมบอกมาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม